สวัสดีค่ะ วันนี้น้องจีด้าอยากกินขนมอีกแล้วนะคะ ก็เลยมาทำแป้งแล้วก็ทอดเบาๆนะคะ ดูนั่งทานเลยค่ะ สวัสดีค่ะหน่อย อยากจะกินนะคะ ก็เลย พากันมาทำนะคะไหม้หรือเปล่านี่ ดูนะคะ
ไม่ไม่
เห็นนะคะ วันนี้จะมาทอดเบาๆนะคะ เอานุ่มๆนะคะ ไม่กรอบนะ เราไม่มี เราใช้เตาถ่านเตาฟืนเด้อวันนี้มันจะมีกลิ่นของฟืนอยู่นะเอาแบบบ้านๆไง เขาอยากกินเนาะนี่ไง เขาอยากกินแล้วก็ทอดนุ่มๆให้เขาเนาะวันนี้ทอดนุ่มๆนะคะ มันจะเป็น แบบขยับออกนิดนึง นี่นะคะ
ไม่ค่อยจะ
ทอดนุ่มๆนะคะ ทอดนุ่มๆไม่แข็งไม่กรอบนะคะ วันนี้จะเอานุ่มๆนะคะเพื่อนๆ ขนมอะไรก็ไม่รู้แต่มันก็มีสูตรเหมือนเดิมเหมือนที่เคยทำค่ะแต่เราจะไม่ทำให้กรอบเนาะเราจะเอาให้นุ่มๆเนาะเนี่ยเราก็จะหยอดแป้งอย่างนี้นะคะ ทำไงได้แล้วเนาะเราอยู่บ้านนอกเราไม่มีอะไรจะกินเนาะ เราก็พาหลานทำเล่นๆเนี่ย ได้อิ่มด้วยนะ ก็มีไข่นมเนยเหมือนกันนะแต่อุปกรณ์เราไม่มีเนาะ
อร่อย
อ่ะอร่อยไหมบอกหน่อยอร่อยไหม
ไปดม
เอา
หมดแล้วหมดแล้ว
เดี๋ยวค่อยกินใหม่อันนี้เราจะมาเอาแข็งนะคะ เราจะเอานุ่มๆเนาะ เอาไฟอ่อนๆเนาะ หาอะไรให้เขากินเนาะ ก็จะรอให้เขาฟูนะคะฟูนิดหน่อยเนาะ เราก็จะใช้ส้อมก็ได้ทำ แล้วก็จะกลับเขาเนาะ เนี่ย
เลย
เราจะใส่น้ำมันไม่มากนะคะใส่แป้งน้อยๆพอให้เขาลอยตัวเนาะ เอานุ่มๆนะคะที่ได้ยกถ้วยนั้นมาให้แม่หน่อยนะยกมาทางนี้จะได้ยกมาทางนี้ยกมาทางนี้ คนนั่งรอกินก็รอกินนะคะเพื่อนๆอ่ะวางตรงนี้วางตรงนี้เอาวางโอเค อ่ะกินไปเลยกินไปเลย
มันยังร้อนอยู่
กินไปเลยทำให้กิน
ดูข้างล่างอ่ะ
อ่ะพอเสร็จแล้วเอาเทใส่ถ้วยนี้ไว้ก็ได้อ่ะแล้วค่อยเอากระชอนวางตรงถ้วยเดี๋ยวจะเอาตัวใหม่ไปใส่นี่นะคะก็ทำให้แป้งสุกนะคะนุ่มๆไม่ต้องเอาแข็งนะคะ ไม่ต้องเอาแข็งนะคะ แล้วก็คล้ายๆกับขนม ทั่วไปแล้วค่ะแต่ เราไม่มีอันนี้เนาะ วันนี้เรากินแบบ ลูกทุ่งเลย ว่าจะไม่ทำนะคะแต่เขาบอกไม่มีอะไรกินเขาหิวเนาะ แป้งจะสุกหรือยังสุกแล้วนะคะดูคุณกินอ่ะกินโชว์หน่อยกินโชว์หน่อยอ่ะยกมายกมา อร่อยไหม
มันร้อนอยู่
ร้อนอยู่โอเคขยับไปนิดนึงไหนสุกหรือยังแป้ง เนี่ยนะคะ ถ้าฟองขึ้นก็แสดงว่าใช้ได้นะคะเราจะมาเอากรอบนะคะ เราจะไม่เอากรอบนะคะเดี๋ยวเอาลงอีกนิดนึง
นุ่มๆอร่อย
เพื่อนๆคงหัวเราะเนาะ เพื่อนๆคงนั่งหัวเราะแอดไวเนาะว่าทำอะไรแต่ละวันเนาะ นี่ค่ะ ทำกินง่ายๆนะคะ มีแป้งมีไข่นมเนยนะคะ เอาช้อนมา ช้อนใส่นี้นะคะพักไว้เนาะ เดี๋ยวเราก็ใส่ใหม่
นุ่มๆอร่อยดีนะคะ
นุ่มๆอร่อยดี เราให้น้ำมันร้อนนิดหน่อยนะคะ กินโชว์หน่อยกินโชว์กินโชว์กินโชว์หน่อย กินให้มันเย็นๆดิ อร่อยไหม พูดสิไม่ต้องงกหัว
มันก็พูดเบาๆ
เอา ชวนเพื่อนๆกินด้วยเพื่อนเพื่อนๆกินด้วยคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายกินกับหนูนะ กินกับน้องจีด้า เรียกสิคะ เฮ้อ ใส่แล้วนะ ตะกี้มันจะหนาไม่หนาหรอก เราค่อยๆทอดนะคะ กระทะกว้างๆแล้วก็กระจายให้ออกไปเป็นแบนๆก็ได้
หมดแล้ว
จะได้เสร็จไวๆวันนี้อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จะตกก็ไม่ตกจะลมก็ไม่ลมนะคะ
เหมือนกำลัง
คาราคาซังอึมครึมนะคะ ย่าหลานก็จะมาทำกิจกรรม ชวนอิ่มนะคะเห็นไหมคะ ก็จะไม่ใช่ขนมดอกบัวนะคะแต่มันจะเป็นเหมือนว่ามันจะฟูเหมือนดอกบัวเนาะ แต่ถ้ามีน้ำมันเยอะกว่านี้ก็จะเป็นดอกบัวนั่นแหละ จะต่างกันที่แป้งเนาะ จะต่างกันที่แป้งเนาะ ไม่ใช่ไข่เจียวไข่ดาวเด้อ นี่เห็นไหมคะมันจะเป็นฟู เราทำกินแบบบ้านๆเนาะ แบบโบราณโบราณไม่มีโบราณไม่ได้ทำแบบนี้ เราประยุกต์ทำเนาะ เนี่ย เราทำเหมือนกับว่าเราเหมือนเจียวไข่เลยเนาะ เพราะว่ามันมีส่วนผสมของไข่และเนย
ใช่
มีกะทิมีนมสดนะคะ ไม่ใช่นมสดนะคะนมจืด มีน้ำตาลนิดหน่อยวันนี้เราจะไม่ให้หวานนะคะ เนี่ยแล้วก็กลับข้างนะคะเพื่อนๆง่ายๆกิ๊บนี่ อาทิตย์ละ1 ครั้งเราก็จะมาทำเนาะ ให้แป้ง เอาแป้งเขาสุก แป้งเขาสุกเนาะ ข้างหลังตรงนี้ก็สุกแล้วแหละแต่ตอนรอข้างหน้าให้แป้งเขาสุกอีกครั้งนะคะ จีด้าไปปิดเพลงเลยแล้วเสียงเพลงเข้าแล้ว ปิดก่อนปิดก่อน เอาปิดก่อนลูกแย่เลยถ้าเสียงเข้านี่แม่แย่แน่เลย นี่เนาะ อุ้ยกลับมาแล้วนะ ใช้ตะหลิวใหญ่ไม่ค่อย ไม่
เหมือนทำไข่เจียวอยู่เลย
เหมือนเนาะ แต่เราจะไม่ให้มันเหลืองมากมันจะกรอบนะคะเพราะว่าเราจะเอานุ่มๆเนาะ เราจะเอานุ่มๆพอให้แป้งสุกนะคะเหมือนกับขนมทั่วไปแบบว่าทอดไม่กรอบนะคะให้แป้งสุกพอ เนาะ ย่าหลานก็จะเล่นอย่างนี้แหละกัน ลูกทุ่งลูกทุ่งข้ามันลูกทุ่ง แมนบอจีด้า โอเค อิ่มในกระทะอิ่มในเตาเลยเนาะจีด้าเนาะ เดี๋ยววันหลังโอ้ขนมพิมพ์ขนมครกเราอยู่ไหนไม่รู้ มีเพื่อนบ้านยืมไปแล้วก็ไม่เอามาส่งเรา โอเคแล้วสุกแล้วนะ เราต้องการความนุ่มนะคะอ้าวยกกระชอนมารับ ยกกระชอนมา อึบ วางเลยให้สะเด็ดน้ำมัน แล้วก็มาทำใหม่เหยาะใหม่เนาะ
เราต้องเหลือแป้งไว้ด้วยเพราะว่า
โอ้ทอดยังไม่เสร็จจะหมดแล้วนะ
แขกอาจจะมา หรือว่าพ่อแม่
ทำขนาดนี้พลิกง่ายเนาะ รูปทรงเหมือนบ้าบิ่นเนาะ เอ้ยเราก็ใส่นั่นด้วยอีกนะคะนะใส่กากมะพร้าวที่คั้นเสร็จแล้วนะคะเราใส่ตู้เย็นไว้นะไว้ทำขนม ก็เหมือนกับสูตรทั่วๆไปที่เราทำทุกอาทิตย์นั่นเลยเนาะ เพียงแต่เราวันนี้เราเอามานำมาทำให้มันไม่ให้กรอบนะคะ เราไม่ให้กรอบ เราจะเรียกว่าขนมอะไรดี ว่าขนมหยอด <laughs> ไม่มีชื่อนะคะไม่มีชื่อ no name no name
ขนมแพนเค้ก
อ๋อน้องจีด้าบอกว่าขนมแพนเค้กโอเคนะแพนเค้กอีสานเนาะโอเค เหมือนไข่เจียวเลยลอย นะคะเพื่อนๆนะ เอาสูตรของน้องจีด้าไปใช้เด้อ เหมือนไข่เจียวลงจริงๆเอาตั้งชื่อใหม่ชื่อเขาว่ายังไงดี แต่ท่านนี้ชื่อขนมอะไรดี จีด้าขนมอะไร ขนมไข่ดาวขนมอะไรดี
ขนมไข่เจียว
ขนมไข่เจียวโอเค ตกลงเป็นขนมไข่เจียวเนาะ โอเคแม่ก็จะให้ชื่อว่าขนมไข่เจียวของน้องจีด้านะคะโอ้สวยจริงๆเลยเนี่ย สวยจริงๆเลยเนาะเหมือนไข่เจียวเลยจริงๆเดี๋ยวช้อนก่อน โอ้ย นะคะ นี่นะคะขนมไข่เจียว ตัวนี้เหมือนไข่เจียวเหมือนไข่ดาวอยู่ตรงกลางเลยเนาะเอากลับตัว โอ้โห ลูกค้าเราเต้นรอเลย ลูกค้าเต้นรอ ไว้กินเลย รอไว้กินเลย อิ่มทุกอาทิตย์เลยสะสมไขมันสะสมแป้ง คาร์โบไฮเดรต ดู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  <laughs> ถ้ามันพอแล้วขนมก็เอาใส่ชามไว้ เอาช้อนไว้ให้แม่เดี๋ยวแม่จะใส่ใหม่ อันไหนมันเย็นก็กินได้ กินไปเลย อิ่มๆไปเลย พรุ่งนี้ก็ไปโรงเรียนแล้ว นี่นะคะ ให้แป้งมันสุกเนาะ ให้แป้งสุก
หรือว่าจะมีอุบัติเหตุอีก
นั่งลง ยืนอยู่ไม่สวยอ่ะ คือนั่งลง เก้าอี้ก็มีไปเอาเก้าอี้มานั่งไปเหลืออยู่2-3 ครั้งไปเอาเก้าอี้มานั่งไป แล้วก็สุกใจเย็นๆเดี๋ยวค่อยไปนั่งกินให้มันอิ่มอิ่ม ทำให้กินแล้ววันนี้ขนมไข่เจียวของน้องจีด้านะคะ น้องจีด้าให้บอกชื่อว่าขนมไข่เจียวนะคะ มีส่วนผสมของไข่ของเนยของกะทิของนม จืดนะคะ น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ แป้งอเนกประสงค์เนาะนี่ไงนุ่มๆนะคะเราจะไม่ให้กรอบนะคะ เชิญนั่งค่ะ เชิญนั่งรอได้แล้ว
ขอบคุณ คุณครู
ขอบคุณค่ะคุณครูวาซาน เพื่อนๆอาจจะไม่ สวยงามนะคะ เพื่อนว่าสถานที่เราก็ไม่ได้สวยงามเนาะ ก็เรามันเป็นคน บ้านๆนะคะ ชมได้ก็ชม ชมไม่ได้ก็ต้องชมนะคะ ให้เหลืองอีกนิดหน่อยเนาะไฟอ่อนไป เนี่ยฟูและนุ่มนุ่มกลางๆแล้วนะ เหมาะสำหรับคนไม่มีฟันเหมือนยายไวๆเลย
หนูด้วย
เหมือนคนแก่ นุ่มนิ่มนะคะ นุ่มนิ่ม ทอดไปกินไปหมดไป บันเทิง โอเคแล้วนะ นุ่มแล้วพอละ เราจะพอแล้ว เราใช้ตะหลิวใหญ่ไม่ถนัดแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราไล่หนูก่อน
รู้สึกว่าแป้งจะพอแล้ว แป้งจะพอแล้ว เราจะเอาให้นุ่มๆเอง เราไม่เอา นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆอย่าหัวเราะแอดไวๆให้ อันนี้เลยนะ แอดไวมีอะไรก็แอดไวก็ทำไปนะ แอดไว เป็นคน เป็นคนอะไรล่ะ พูดซ้ำซากไม่ดีเนาะ เนี่ย วันหยุดพาแต่ลูกพาหลานอิ่มไปวันๆเนาะ ทำ กิจกรรมให้ เด็กๆ ดูแก้เซ็งแก้เพลินๆไปเนาะบ้านเรามันไม่มีอะไรจะดูวันหยุดเนาะ เราก็มาทำแบบนี้เล่นกันเนาะ เอาช้อนออกให้หน่อยเนาะช้อนเอาช้อนออกให้หน่อยหยิบช้อนออกจะขนมจะไหม้เร็วๆนี่ช้อนอยู่นี่ กระทะสุดท้ายแล้วนะคะ เอาอันนี้แห้งแล้วก็เทใส่ชามไว้ เอาแห้งเทใส่ชามไว้ เทไว้
เต็มถ้วยอยู่แล้ว
เท โอเค สุดท้ายแล้วนะคะ กระทะสุดท้ายแล้ว เราใช้แป้งประมาณ2 ขีดไม่ใช่2 ขีดไม่ค่ะไม่ถึง เราใช้แป้งประมาณ2 ขีดเยอะนะ ไม่ถึงค่ะ เพราะถุงหนึ่งเราทำได้ตั้ง ถุงหนึ่งทำได้สี่ครั้ง 4 ครั้งแล้วอีกครั้งหนึ่งนะคะ1 ถุง1 กิโลเรานี่ครั้งที่3นะคะ ครั้งที่3ของการทำแป้ง1 กิโลนะคะก็จะ ประมาณ10มันมีอยู่10 ขีดเนาะมันมีอยู่10 ขีดถ้าเราทำ4 ครั้ง ก็ประมาณนะคะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ4 ครั้ง3 4 12 12ประมาณ2 ขีดกว่าๆต่อครั้งนะคะ ก็จะได้พอดีเนาะ เดี๋ยว2 4เป็น8ใช่ค่ะประมาณ2 ขีดกว่าๆนะคะต่อครั้งหนึ่งที่เราทำแป้งนะคะ เราต้องกะด้วยเราจะได้ เซฟ อุปกรณ์ในการปรุงด้วยว่าแต่น้ำตาลครั้งนี้เราจะไม่ใส่เยอะนะคะเพื่อนๆทุกครั้งเราใส่ประมาณขีดกว่าๆหรือ2 ขีด รู้สึกตรงนี้จะไฟแรงนะรู้สึกจะเหลืองก่อนออกจะกรอบไหม ไม่นะ นุ่ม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 ค่ะเพื่อนๆนุ่มนุ่มมากเลย ขนมไข่ดาวน้องขนมไข่เจียวของจีด้านะคะ ขนมไข่เจียวของน้องจีด้า เนี่ย ขนมไข่เจียวของน้องจีด้านะคะ เรามาหากิจกรรมอะไรทำในวันหยุดนะคะเพื่อนๆ ถึงมันจะไร้สาระไปหน่อยนะคะแต่ก็มีความอิ่มเนาะ ทุกอย่างคงจำได้ว่าเราทำแบบ อุปกรณ์ที่เรามีนะคะเพื่อนๆคงไม่ลืมเนาะ
พรุ่งนี้
อย่างน้อยทำได้อาทิตย์ละครั้ง อาทิตย์ละครั้งก็ยังดีเนาะ หาอะไรมาทำให้ลูกหลานเพลินๆจะได้อิ่ม ไม่ต้องวิ่งถือกระตังเข้าไปในร้านค้าบ่อยๆนะคะ เนื้อนมไข่จะได้เต็มที่เหมือนกันนะคะ โอเคนะคะ
พรุ่งนี้เดี๋ยวหนูก็ไปโรงเรียนแล้วนะคะ
พรุ่งนี้หนูก็ไปโรงเรียนแล้วนะคะ หนูก็จะไม่ได้เล่นแบบนี้อีกใช่ไหม เอาไว้อาทิตย์หน้าทำอะไรดี อาทิตย์
ถ้าวันเสาร์วันอาทิตย์ก็ กิจกรรม
โอเค วันนี้เราก็มาทำขนมไข่เจียวใช่ไหม
ใช่
เอากระชอนขึ้นมา ยิ้มไหม เอาวางไว้ทีนี้ให้มันสะเด็ดน้ำมันลง ไม่ต้องถือก็ได้ เดี๋ยวมัน หก ก็ขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่อุดหนุนร้านค้าของน้องจีด้านะคะ ขนมไข่เจียวน้องจีด้าค่ะ เพื่อนๆ ขอบคุณนะคะ กดไลค์กดติดตามให้แอดไวๆด้วยนะคะ นี่คือกิจกรรมวันหยุดนะคะเพื่อนๆ พาลูกหลานทำขนมรับทานนะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ